ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันมัน มันพาประเทศไทยกลับไปวังวนแบบเดิมด้วยซ้ำไป มันไม่ใช่เหตุธรรมชาติอะ มันเป็นเหตุที่ มีคนได้วางเกมเอาไว้แล้วอะ เราเจอพี่น้องประชาชนใช่ไหม แม้กระทั่งเมื่อวานผมลงจากสนามบิน เจอหลายคนเขาก็มาไถ่ถามเรื่องนี้ ทุกคนก็มีความหวังว่าเขาอยากจะเห็นคุณพิธาเป็นนายกเขาเขารู้สึกว่าเลือกตั้งอ่ะผลเลือกตั้งเขาอยู่กับความฝันและอยู่กับความหวังหวังในตลอดสองเดือนอ่ะ
อืม
ว่านี่คือนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ แล้วอยู่ๆมันก็เกิดเหตุแบบนี้ แล้วเหตุแบบนี้เนี่ยมัน
อืม
มันไม่ใช่เหตุธรรมชาติอ่ะ มันเป็นเหตุที่ มีคนได้วางเกมเอาไว้แล้วอ่ะ
วางกับดักไว้แล้ว อะไรงี้
ผมสำหรับผมไม่รู้จะเรียกว่าเป็นกับดักหรือเปล่า แต่ว่า มันคือหลุมทางการเมืองที่ที่มีคนตั้งใจขุดเอาไว้
อืม
เพื่อทำให้ประเทศไทยมาสู่หนทางแบบนี้ เราพูดกันเยอะว่าเราอยากจะมีนายกรัฐมนตรีเร็วๆนะครับ แต่กลายเป็นว่า สุดท้ายอ่ะมันกลายเป็นการตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว ใช้คำพูดว่าเป็นการสลายขั้วผมนึกว่าพลเอกประวิตรพูดนะเนี่ย ไม่นึกว่า มาจาก คนอื่นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันมัน มันพาประเทศไทยกลับไปวังวนแบบเดิมด้วยซ้ำไป คือถ้าเราถอดบทเรียนความขัดแย้งทางการเมืองในอดีต ความขัดแย้งตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ระหว่าง กลุ่มหนึ่งที่ต้องการให้เป็นประเทศเป็นประชาธิปไตยเขามีคนที่เขาเลือกมาเนี่ยเขาต้องการให้เป็นรัฐบาลอีกกลุ่มหนึ่งคืออาจจะไม่เชื่อในเรื่องของประชาธิปไตยใช้วิธีการในการรัฐประหารสร้างภาพในเรื่องของนักการเมืองเลวนักการเมืองที่ไม่ซื่อสัตย์นักการเมืองที่ไม่สามารถเชื่อถือได้ วันนี้เรากำลังอยู่ในวังวน แบบนี้อีกแล้วนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ